ดับไฟแล้ว ไฟไหม้ใหญ่แล้ว
นี่ ลองชิมสุราของข้าสิเวลาปกติยามนี้น่ะข้าดื่มหมดไปนานแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาเข้าสนามสอบมันก็เลยเหลือ ทำไมมันเบาขนาดนี้ล่ะ
รั่วแล้วนะสิ
เป็นไปไม่ได้อะ ทำไมถึงเอ่อ รั่วตอนไหนเนี่ย อ๋อตอนอยู่ที่สำนักศึกษาหลวง องครักษ์พวกนั้นต้องเป็นคนทำแน่แน่ เสียดายสุราชั้นเยี่ยมของข้าจริงๆ ขม ทำไมถึงขมขนาดนี้ล่ะ
ขมเหรอ
โอ้ หวงเหลียน เมื่อหลายวันก่อน ตอนเตรียมสอบ ปวดฟัน ข้าก็เลยกินหวงเหลียนไปหน่อย โชคร้ายจริงๆ
จับผู้ต้องสงสัยให้ได้รีบออกค้นเร็ว
ขอรับ เร็ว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 เปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตู รีบเปิดประตูเร็วเปิดหน่อยเร็ว
เปิดประตู
ประตูเร็วเข้า
มาสิเร็ว เปิดก็ถีบพังเข้าไปเลย ไปเราไป
หลบไปซะ พ้น
ยาซิน
อย่าซินข้าเอง
พี่หญิง ข้าจะได้ออกไปตอนไหนเหรอ
รอก่อนนะตอนนี้ข้างนอกเต็มไปด้วยองครักษ์จินอู่ที่กำลังตามหาเจ้าอยู่
เข้ามาหน่อยเอาสุรามา
ข้าออกไปดูหน่อยนะเจ้าลงกลอนประตูให้ดีๆนะ
วันนี้เราสองคนต้องดื่มให้สำราญใจ
อืม
<laughs> เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ
อ่า
จะไปไหนน่ะ
อืม
เอ๊ะ อย่าไปสิ
เหรอ
คุณชายจะไปไหนเหรอเจ้าคะ
ข้าจะมาขอโทษเจ้าเนอะ เมื่อครู่เราตกลงกันแล้วว่าดื่มสุราแค่กาเดียวแล้วจะไปสหายข้าคนนั้นเขาเมาแล้วอย่าโกรธเขาเลยนะ
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะคุณชายไม่ใช่เรื่องใหญ่
ตรงนั้นมีประตูกลใช่ไหมะ ไปที่ไหนได้เหรอ
คุณชายจะต้องตาฝาดไปเองแน่นอนจะไปมีประตูที่ไหนได้ยังไงสุรามาแล้วคุณชายก็ดื่มต่อไปเถอะเจ้าค่ะ
เออ
เอ๊ะ
เออเออ เออ
นี่คุณชายดื่มเยอะเกินไปแล้วสินะ
เออ เออ สุราของเจ้านี่ไม่ไหวเลยนะ
เดี๋ยวข้าจะไปเตรียมน้ำแกงแก้เมาให้นะเจ้าค่ะ
เออ
อ๋อ
เออ หอจีสุย
เอ้อเฮ้ย ไฟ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 เออไฟไฟไหม้เออหวยอิงหวยอิง
ช่วยกันดับไฟเร็ว ไฟไหม้
ไฟไหม้
ดับไฟที
เออ
หวยอิงหวยอิงรีบดับไฟเร็ว
ช่วยด้วย ช่วยกันดับไฟแล้ว ไฟไหม้ใหญ่แล้ว
หอจีสุย